Thai Northern sausages Sai Ua ล้านนาค่ะ นี่คือเครื่องปรุงค่ะทุกท่าน ก็ใช้น้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือกะปิ นี่ค่ะ Shrimp paste แล้วก็มีต้นหอมผักชี หอมแดง ซอยตะไคร้ใส่ด้วย แล้วก็ใบมะกรูด ที่สำคัญคือเนื้อไก่ค่ะ นี่เนื้อไก่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมค่ะ สุภลักษณ์เอาเครื่องปรุงมาปรุงเพิ่มอีกค่ะ เพราะว่าน้ำพริกน้ำพริกที่สำเร็จซื้อมานั้นมันไม่ถูกปากเราก็เลยเติมเข้าไปค่ะ ก่อนที่เราจะเอายัดเข้าไปเราก็ใช้น้ำมันสองสปูนค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้มันไหลลื่นหล่อลื่นลงไปในกระบอกนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คืออาหารของภาคเหนือ ต่อไปก็เป็นอาหารไทยค่ะ ไทยฟู้ด อาจจะเรียกว่าบาร์บีคิวก็ได้ค่ะ หรือเราเรียกว่า pork steak with peanut sauce แล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหาร Westerner food พิซซ่า
I used to think
วันนั้นหลังจากที่เรา Service Sunday Worship Praise the Lord เราก็ชวนครอบครัวของคุณมาร์คไปรับประทานอาหารกลางวันที่ดุกค่ะ เป็นพิซซ่าค่ะ
red, not red hill, uh, in
เพื่อเป็นการขอบคุณที่เราได้มาร่วมมือในกิจกรรมของ The Salvation Army in Chiang Mai ค่ะ นี่อาหารเช้าของลุงจรค่ะ นานๆสุภาลักษณ์ถึงจะทำให้ทานค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นข้าวโอ๊กไปเสียส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าควบคุมเบาหวานให้แกค่ะ นี่ก็ขนมปังปิ้ง ปิ้งลงไปในเครื่องปิ้งขนมปังค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วต้องทาเนยตอนที่มันยังร้อนๆอยู่ค่ะ สุภลักษณ์ฝากคลิปมาให้ชมนะคะ นี่ก็คือเหตุการณ์เมื่อวันพฤหัสที่แล้วนี่เองค่ะ ก็รวบรวมคลิปไว้แล้วก็เอามาตัดต่อให้ชมค่ะ Thank you for watching. If you like this video, please subscribe to the channel. I am so grateful and take care. See you again.